จากเนื้อความเดิมในตอนที่แล้วตามที่จารึกไว้ในแผ่นกระเบื้องมีเนื้อความว่าขุนกงจักฟ้าครองไทยทวาลาวได้แก้วขวัญฟ้าราศีเมืองซึ่งเป็นน้องของขุนไทยทัพฟ้าพระยาราชบุรีต่อมามีลูกชื่อพานเมืองฟ้าทำให้เมืองไทยทวาลาวกับเมืองราชบุรีเป็นเมืองพี่น้องกันและความสัมพันธ์ระหว่างสองเมืองนี้ได้เกิดความร้าวฉานขึ้นเมื่อพานเมืองฟ้าเริ่มโตเป็นหนุ่มฉกรรจ์ได้ไปที่เมืองราชบุรีเมื่อได้พบกับปทุมมาลูกสาวของลุงขุนไทยทัพฟ้าเกิดรักใคร่ชอบพอจนได้กันจนกระทั่งเกิดการตั้งครรภ์จึงได้หนีตามกันเมื่อกงจากฟ้าผู้พ่อได้ทราบเรื่องถึงกับล้มป่วยและตายลงในที่สุดแม้ขุนไทยทัพฟ้าพระยาราชบุรีก็พิโรธหนักเมื่อน้องสาวแก้วขวัญฟ้าไปขอก็เหมือนจะให้อภัยแต่จะขอทำโทษเพื่อให้เข็ดหลาบพระยาราชบุรีจึงไปไทยทวาลาวเพื่อจะเอาเรื่องกับขุนพานเมืองฟ้าแต่พอได้ข่าวศึกสุริยะวรมันยกกองทัพเขมรมาจึงตกลงกันจะสู้ศึกสงครามก่อนขุนพานเมืองฟ้าจึงได้ครองเมืองไทยทวาลาวต่อ หลวงปู่กล่าวว่าสงครามกับสุริยะวรมันนั้นนับว่าเป็นสงครามที่ใหญ่มากและเดิมพันนั้นถ้าชนะก็เป็นไทยแต่ถ้าแพ้เราจะตกเป็นทาสขแมร์และสำหรับครั้งนี้ขุนสุริยะวรมันนั้นเตรียมการมาดีมากนำเรือศึกมามากถึง1,000 ลำและคนศึกอีก 50,000 กว่าคนและแบ่งแยกกำลังเข้าตีเป็น3ทางเข้าทางปากอ่าว 30,000 คนเข้าทางผาแดง 10,000 คนและเข้าทางแม่กลองอีก 10,000 กว่าคนซึ่งถ้าดูตามเนื้อความในแผ่นจารึกจะเห็นได้ว่าคนศึกของฝ่ายไทยนั้นมีกำลังพลน้อยกว่าอย่างชัดเจนอาศัยเมืองต่างๆของไทยนั้นร่วมมือช่วยกันอาศัยความกล้าหาญและเด็ดเดี่ยวรวมถึงสติปัญญาวางแผนในการรบของขุนพานเมืองฟ้าเป็นสำคัญกองทัพ 50,000 ของขุนสุริยะวรมันจึงพ่ายแพ้และแตกพ่ายไปในที่สุด การชนะศึกสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งการที่ขุนพานเมืองฟ้าตั้งชื่อโกรกหลากว่ามหาชัยคนไทยจึงควรที่จะภูมิใจและระลึกถึงการได้ชัยชนะในสงครามครั้งนั้น แผ่นกระเบื้องลำดับอ่านที่ 750/1 ขุนพานเมืองฟ้าจารึกว่าขุนพ่อลุงไทยทัพฟ้าว่าเจ้าบุกศึกหมดแล้วครองเมืองไทยทวาลาวแลพอปทุมมามีลูกชายชื่อพันธุพัฒน์สินธรพุทธกาล 1552 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 5 พ่อลุงว่าบ้านเมืองข้าและหลานค่อยว่าพ่อสังเดาใครจะฆ่าดีกาเมียว่าไม่ควรทำพ่อกูว่ากูคนสร้างทั้งเมืองวัดใครจะเอาก็มาเอา การที่ขุนพานเมืองฟ้าถูกพระยาราชบุรีซึ่งเป็นทั้งลุงและพ่อตานั้นกดขี่และข่มเหงบังคับให้ต้องเสียค่าขวัญเมืองปีละ 1,000 ตำลึงอาจทำให้บางท่านเกิดข้อสงสัยในความสามารถทางการรบของขุนพานเมืองฟ้าแต่จากเนื้อความในแผ่นกระเบื้องจะเห็นได้ว่าขุนพานเมืองฟ้านั้นคิดจะจัดการพระยาราชบุรีอยู่เหมือนกันและเชื่อว่าถ้าขุนพานเมืองฟ้าลงมือก็น่าจะจัดการพระยาราชบุรีได้เพราะขนาดกองทัพ 50,000 ของขุนสุริยะวรมันท่านยังจัดการจนสิ้นซาก แต่ที่ขุนพานเมืองฟ้าไม่ทำอะไรพระยาราชบุรีก็เนื่องมาจากรักเมีย แผ่นกระเบื้องลำดับอ่านที่ 751/2 พันธุพัฒน์สินธรจารึกพ่อพานเมืองฟ้าสร้างเมืองอู่ใหม่ในที่เคียงน้ำให้ชื่อกรุงไทยชัยศรีหะข้าและแม่อยู่ไทยทวาลาวนี้ปี 1566 แม่ปทุมมานำพ่อคุณเข้าในอู่ไทยแล้วแม่ไปอยู่ชัยศรีหะ พ่อที่ไหว้พระธาตุปี 1570 กลับถิ่นพ่อเว้าไทยอย่าทำกันพาไปสร้างเมืองอื่น จากสิ่งที่บันทึกไว้นี้ทำให้ทราบว่าพานเมืองฟ้านี้เป็นผู้สร้างเมืองนครชัยศรีและตั้งชื่อแม่น้ำนครชัยศรีส่วนคำว่าพ่อคุณที่พันธุพัฒน์สินธรกล่าวถึงนั้นหมายถึงคุณตาถ้าเป็นแม่คุณก็หมายถึงคุณยายทุกวันนี้หลายจังหวัดทางภาคกลางเช่นสุพรรณบุรีกาญจนบุรีก็ยังเรียกพ่อคุณแม่คุณอยู่ แผ่นกระเบื้องลำดับอ่านที่ 753/1 สีถมไทยครองไทยทวาลาวปีพุทธกาล 1677 เมียชะแล่มผิวทองเมียน้อยประโลมใจและเมียสามชื่อแจ่มใสสีแม้ไทยทวาลาวนี้ต้องเสียขวัญเมืองปีละ 1,000 ตำลึงค่าครองไม่ให้ขวัญขึ้นใช้พอชะแล่มผิวทองประสูติชายชื่อสีเฉลิมฟ้าปี 1679 เดือน 5 เอาเมืองไว้ว่างย้ายไปอยู่ชัยศรีหะว่าว่างก็ไม่เอาขวัญค่อยว่าปีหน้าจะเข้าอยู่ กระเบื้องทั้งสองแผ่นที่หลวงปู่ได้มาและนำมาต่อกันนี้แผ่นที่พันธุพัฒน์สินธรบันทึกไว้คือปี 1566 และกระเบื้องที่ได้มาและนำมาต่อนี้ถูกบันทึกโดยศรีถมไทยซึ่งขึ้นครองไทยทวาลาวในปีพุทธกาล 1677 ซึ่งกระเบื้องทั้งสองแผ่นนี้มีระยะที่ห่างกันถึง 111 ปีจึงต้องค่อยๆทำความเข้าใจดังนี้ลุงขุนไทยทัพฟ้าพญาราชบุรีได้เรียกเก็บค่าขวัญเมืองจากพานเมืองฟ้าสูงถึงปีละ 1,000 ตำลึงและด้วยเหตุที่พานเมืองฟ้าเลือกหนทางที่จะไม่ประทะกับพญาราชบุรีเพราะไม่ต้องการให้เมียเสียใจและเงินค่าขวัญเมือง 1,000 ตำลึงนี้สร้างความลำบากให้กับเมืองไทยทวารวดี จึงเป็นเหตุให้ขุนพานเมืองฟ้าแก้ปัญหาด้วยการไปสร้างอู่ใหม่หรือเมืองใหม่ที่ชื่อว่านครชัยศรีและได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นแต่เมียกับลูกยังอยู่ที่เดิมการสร้างเมืองนครชัยศรีขึ้นมาใหม่ก็เพื่อที่จะได้ไม่ถูกเรียกเก็บค่าขวัญเมืองแต่กระนั้นพระยาราชบุรีก็ยังเอื้อมไปถึงขุนพานเมืองฟ้าจึงอยู่ในสภาพที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและเพราะเหตุความไม่สบายใจจึงยกกองทัพขึ้นไปนมัสการพระธาตุถึงลำพูนและลำปางโดยเดินทางไปตั้งแต่ปี 1566 แล้วกลับในปี 1570 เป็นเวลาถึง 4 ปีแต่เมื่อกลับมาพระยาราชบุรีก็จะมาเก็บค่าขวัญเมืองอีกขุนพานเมืองฟ้าเห็นว่าเรื่องนี้คงไม่มีวันจบขุนพานเมืองฟ้าจึงพาเมียลูกและข้าบริวารออกไปจากเมืองไทยทวาลาวโดยได้ย้ายไปอยู่ประเทศสลาดอย่างถาวรโดยได้ทิ้งเมืองไทยทวาลาวนี้ให้วงเครือครองเมืองกันต่อมาโดยใช้ชื่อประจำวงว่าศรีนำหน้าชื่อราชวงศ์ศรีนี้ได้ครองเมืองไทยทวาลาวต่อมาอีกนับร้อยปีโดยที่ต้องเสียค่าขวัญเมืองให้กับเมืองราชบุรีมาโดยตลอดดังคำจารึกที่ปรากฏของขุนศรีถมไทยผู้ครองไทยทวาลาว ลุปีพุทธศักราช 1699 ขุนศรีถมไทยเสด็จสวรรคตศรีเฉลิมฟ้าพระราชโอรสได้ขึ้นครองไทยทวาลาวและได้อุปภิเษกพระนางศรีถนอมงามเป็นพระมเหสีในปีพุทธศักราช 1701 มีพระราชโอรสชื่อว่าศรีนาวนำถมแม้ในการนี้ก็ยังต้องเสียค่าขวัญเมืองแก่ราชบุรีอยู่ปีละ 1,000 ตำลึงตามเดิมพ่อขุนศรีเฉลิมฟ้าเห็นว่ากรุงไทยทวาลาวนั้นมีกำลังมากเพียงพอแล้วจึงตกลงพระทัยได้งดส่งค่าขวัญเมืองเมื่อพ.ศ. 1718 พระยาราชบุรีเห็นดังนั้นก็เกณฑ์พลทัพเข้ามายังเขตไทยทวาลาวพ่อขุนศรีเฉลิมฟ้ายกกำลังพลออกไปตั้งรับและได้ส่งช้างออกกระทำยุทธหัตถีกันพ่อขุนศรีเฉลิมฟ้าพลาดท่าเสียทีจึงสิ้นพระชนในพระราชสงครามนั้น พระยาราชบุรีครั้นกระทำยุทธหัตถีชนะแล้วเนื่องจากพ่อขุนพระยาไทยทวาลาวได้สืบต่อเป็นพระญาติพี่น้องกันมานาน พระยาราชบุรีจึงได้ยกพระเจ้าหลานเธอพระนามว่าขุนศรีนาวนำถมขึ้นครองกรุงไทยทวาราวดีแต่ให้มีสถานะเป็นประเทศราชแทนขุนศรีเฉลิมฟ้า พระราชบิดาซึ่งได้สิ้นไปในพระราชสงครามนั้นนั่นเองณปีพ.ศ. 1720 นั้นนั่นเอง พ่อขุนศรีนาวนำถมได้ครองเมืองและสงบเรียบร้อยดีแล้วแต่ในฐานะประเทศราชนั้นไม่เป็นที่ต้องพระทัยจึงพากันอพยพย้ายเมืองไปหาที่อยู่ใหม่โดยที่ประชาชนพลเมืองก็ติดตามไปทั้งหมดในปีพุทธศักราช 1720 นั้นเมืองไทยทวาลาวจึงร้างสร้างคนมาเหลือแต่แผ่นดินและโบราณวัตถุสถานกับซากสลักหักพังเท่านั้น ไทยทวาลาวซึ่งมีขึ้นยืนยาวมาได้ถึง700 ปีได้สิ้นสุดลงแล้วโดยเริ่มตั้งแต่พ.ศ. 1100 ถึง 1700 นับว่ายาวนานกว่าอยุธยาและสุโขทัยเสียอีกเถือมทองถมทองไทยทวาลาวกับทั้งโบราณสถานโบราณวัตถุซึ่งยืนยันถึงชาวเมืองได้สร้างขึ้นจึงมีอยู่โดยเฉพาะพระปฐมเจดีย์และคำชื่อที่ว่าพระปฐมนี้ได้ขึ้นมาแทนที่ชื่อที่จมหายไปนั้นในสมัยที่รัชกาลที่ 4 ได้เสด็จไปทอดพระเนตรได้ทรงระบุขึ้นว่าพระปฐมเจดีย์พุทธศักราช 2398 ทรงปฏิสังขรณ์พระปฐมเจดีย์และทรงสร้างพระราชวังนครปฐมจึงตั้งชื่อว่าเมืองนครปฐมครั้นประกาศระบบการปกครองจึงเรียกกันว่าจังหวัดนครปฐมจึงได้ปรากฏอยู่กระทั่งปัจจุบันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับ Super Thanks ที่มอบให้เป็นกำลังใจ ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของทางช่อง ขอบคุณที่กดไลค์และกดแชร์แบ่งปันเป็นธรรมทาน ขอบคุณที่กดติดตามและกดกระดิ่งขอให้มีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ